นะไปดูเต่า
เย่ไปดูน้องเต่าดีกว่า
เต่า พ่อเสี่ยงโชคก่อนดิ
อืม
มีแนวเลขไหนดี
เออกูว่าละ อืมเอา
เอาสิบสองล้านเลยเหรอ
เออ
เอ๊ะมันสองใบเหรอเนี่ย
ครับสองใบครับ
เฮ้ยมันศูนย์ศูนย์เลยมันจะได้เหรอเนี่ย
เอาไม่รู้ไอ้ เฮ้ยไปดูไก่ละ น่ารัก
ใบอะไรเนี่ย
ลงทางกับพ่อมัน
เกิดมาดูถูกมันเกิดถูกมันต้องซวยเลย
วิไก่น้อย ไปดูลูกเจี๊ยบ ไปดู อ๋อ so cute so cute so cute it's so cute อ่ะฮะ What the heck? What the โอเค
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ถ่าย
ร้อนแดดพอดีอ่ะ
นี่ดิดูดิให้มันเห็นเจดีมาดู
เห็นเจดีเนี่ยนะ ไม่เอา
เฮ้ยเห็นพ่อดูดิไปไหนแล้วจะเซลฟี่
เออ โอเค
เดี๋ยวนะมันต้องโบกมือ มองนะ
โอเค
ไม่เอาเดียว
เมื่อไหร่จะได้ ร้อน
มาแล้วแล้ว ลูกลูกนะ
ขายเองเถอะ
อืม
โอเค ร้อนชิบอ๋อ This is a J D
โหดูมันร้อนใจ
อ๋อ
มันนอนน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายวีดีโอดิ
อ๋อ นั่นแหละ
เดี๋ยวไปลง TikTok
TikTok อะไร น่ารักจะตายสัตว์โลก
ดู
เดี๋ยวแป๊บแป๊บดูเดินชนเสา
อย่าไปอยู่ใกล้มากมันกัดเอาโอ้ย มันสบายมากเลย
สบายไหมเจ้าตัวน้อย สบายไหมไอโบ
มันเป็น หมาหิมะหรือว่าเขามีแต่หมาหิมะไอ้นี่หมาน้ำแข็ง
นี่มัน นี่มันหมา
ไอ้หมาน้ำแข็ง
เดี๋ยวอย่าบังดิ
ฉลาดไม่กัดน้ำแข็งมานอนอ่ะ
อ๋อ น่ารักอ่ะ นี่มัน นี่มันหมาของเอลซ่านี่
ฉลาดมากเลยอ่ะนอนบนน้ำแข็ง
มันหมาของเอลซ่าชัดๆเลยพ่อ
เออ
หนูว่าเอลซ่านางคงต้องเลี้ยงหมาพันธุ์เนี้ย เป็นเอลซ่าเหรอ
เอาที่เธอสบายใจ
What the fuck is going on? Shut up, bitch.
<laughs> เออดูมัน ดูดูเล่นน้ำแข็งกันอ่ะ
น้องหมาน่ารัก
แต่หากจะไป แอะแอะแอะ
ชิบหายแล้ว ไปแล้วหนูไม่อยู่แล้ว
เต่าก่อนละ
มาดูเต่ากันดีกว่า ร้อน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 
ล่มเลยอย่าวิ่งถึงจะกัดต้องวิ่งอ่ะ
อือ ระแวงแต่ดีนะหนูหนูชอบหมาตัวเล็กไม่ได้ชอบหมาตัวใหญ่ หนูก็เลยไม่ค่อยกลัวหมามากเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่หนูชอบหมาตัวเล็กเพราะหนูกลัวหมาตัวใหญ่ And scream on my right, right, scream of the my lung. เฮ้ยเต่า นี่ไงเต่าน้องเต่า เอาเจ้าไก่ ฉันจะฉันจะมาดู เฮ้ยเต็มเลย
ไก่ไว้ไข่ตรงนั้นนะเต่าจะกินไข่
<laughs> What?
อย่าจุด
อ๋อ What the อ๋อ turtle <laughs> เต่าตัวนั้น <laughs> กำลังชูคอ
เต่ากินข้าวเป็นด้วยเว้ย
ตกใจ เอ้ยเต่ามันก็น่ารักเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่เจ้าหญิงนาคีหรือมีนาเนี่ยเขาเลี้ยงเต่า ความจริงเจ้าหญิงนาคีเขามีเพื่อนเป็นเต่านะพ่อ แล้วมีนาไอตัวนางเอกหนูมันก็ชอบมันก็ชอบสัตว์ทุกตัวโดยเฉพาะพวกสัตว์เลื้อยคลานอ่ะนางยิ่งชอบเลย แมว แม่นางก็ชอบแมวด้วย หลบไปดิ อ๋อรูปปั้นพญานาคไม่ไม่ชอบเดี๋ยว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 เฮ้ย กูยัดแม่มึง ปากไม่ดีนะกูเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะทำไมใครมาทำเนี่ย ใครทำแบบนี้ เฮ้ยใครมาทุบวะ ทำไมไก่ปากเขียวอ่ะ เฮ้ยแต่รูปปั้นพญานาคสวยนะเนี่ยเดี๋ยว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  ทำไมเป็นเงี้ย ใครมาทุบวะ หรือว่ามันหักหรือยังไง จะว่าไปเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ตัวละครตัวมีนาเขาต้องเป็นพญานาคหรืองูอะไรพวกเนี้ย ก็เป็นเพราะว่านางอ่ะทุกคนในตระกูลจะเป็นงูกันหมด แล้วนอกจากจะเป็นผู้หญิงไม่พอเป็นนักฆ่าด้วย แต่แฮงเขาเป็นญาติห่างๆเอาเจ้าไก่ ไก่ ไก่ ไก่ไก่ ไก่ พ่อไก่เราไล่มัน ไก่ ไก่ พ่อใครทุบอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย พ่อช่วยดูหน่อยดิเนี่ยมันใครไม่รู้มันมาทุบ
โดนมั้งใครโดนหัก
มันไม่รู้อ่ะดิ
ไป
โอเค
ร้อน
ไก่
นะ เดี๋ยวมันก็พาพวกมาตีเอาหรอก นู่นน่ะพวกมันเยอะแยะเนี่ย
อ๋อ
ขาวๆน่ะ
สวยทั้งนั้นเลยไก่ป่าไก่ขาวเอ้ยไก่เออสวยสวยทั้งนั้นเลย โอเค พ่อคือมีนาเขาเป็นคนไทยนะไอตัวเด็กผู้หญิงหนูอะมีนานางเป็นคนไทยอะแต่นางเสือก
อืม หลวงพี่ก็กลัวหรอกไม้เขนอะไร
What the fuck น้องไม้ก็เขียนมา
แล้วเขาบอกว่าคนละศาสนาอุ้ยไก่น้อยน่ารักเว้ย
ไก่
เดี๋ยวมาดูไก่น้อยน่ารักมาก
โอ้ยน่ารัก little baby little baby man little baby little baby man little baby chicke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 n little baby ตกใจไปไหมเวน little baby little baby chicken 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 ไก่หมกดิน ใครมันตามหลังวะแต่ดีนะดีนะหนูกับพ่อมาวัดตอนกลางคืนถ้ามาวัดตอนกลาง ดีนะหนูกับพ่อมาวัดตอนกลางมาวัดที่ตอนกลางวันถ้ามาตอนกลางคืนนี่หนูหนูเตรียมยกไม้กางเขนรอได้เลยอะ เตรียมยกไม้กางเขนรอแล้ว ปิ๊กปัดเป่าเสียงชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ มีนานางมีพระไปก็ไล่ผีอะนางมีไม้กางเขนนางไล่ปีศาจอะ อันจริงๆแล้วพ่อมีนานับถือแค่สองศาสนานะถ้าหากว่านางนับถือพญานาคก็เข้ากับนับถือไทยอ่ะส่วน นับถือไม้กางเขนกับแบบพวกต่างชาติอะไรพวกนี้ความจริงสองศาสนาก็ได้
ไปร้อน
โอเค ถึงแล้ว โคตรเลย